สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบายวิธีการทำใบงาน วิชาการงานอาชีพ และวิทยาการคำนวณของป .5 นะครับ ใบงานแรกนะครับเป็นแบบฟอร์มการวางแผนการซ่อมแซมนะครับ ใบงานนี้จะให้ทำทั้งหมด 2 ข้อนะครับ ก็คือวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการซ่อมแซมกับการวางแผนการซ่อมแซมนะครับ ในใบงานนี้ให้นักเรียนสำรวจสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านของตัวเองนะครับ ว่ามีอะไรที่พังหรือต้องการการซ่อมแซมนะครับ ให้นักเรียนวางแผนที่จะซ่อมแซมสิ่งสิ่งนั้น โดยให้นักเรียนกรอกชื่อของสิ่งสิ่งนั้นลงไป สมมุตินักเรียนที่บ้านนักเรียนมีเก้าอี้ที่ขาหักนะครับ นักเรียนก็เขียนไปชื่อของใช้ก็คือเก้าอี้ขาหักนะครับ 1นักเรียนต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง นักเรียนก็บันทึกลงไป ค้อนตะปู หรือแม้กระทั่งกาวหรือสีอะไรอย่างนี้ นักเรียนก็บันทึกลงไปนะครับ ส่วนในข้อที่ 2 วางแผนการซ่อมแซม นักเรียนก็วางแผนอาจจะวางแผนเป็นขั้นขั้นตอนก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 เริ่มจากการไปซื้อตะปู หรือถ้ามีของอุปกรณ์อยู่แล้วก็คือขั้นตอนที่ 1 อาจจะเริ่มจากการวางแผนที่จะซ่อมแซม 2 ต้องการใช้ตะปูในการตอกเพื่อซ่อมแซมขาเก้าอี้นะครับ อะไรอย่างนี้นักเรียนก็เขียนบันทึกลงไปนะครับ เป็นขั้นๆ นักเรียนสามารถซ่อมแซมอะไรก็ได้ที่อยู่ภายในบ้านนะครับ ต่อไปเป็นวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ใบงาน 3.2.1 นะครับ ลักษณะข้อมูลที่ดี ก่อนที่นักเรียนจะทำนะครับ นักเรียนสามารถศึกษาลักษณะข้อมูลที่ดีได้จากหนังสือวิทยาการคำนวณของป .5 นะครับ 5 หน้า 54ถึง57 นะครับ นักเรียนสามารถเปิดไว้ได้นะครับนักเรียนเปิดดูหน้า 54 ก็จะมีในเรื่องของลักษณะของข้อมูลที่ดีเขียนไว้อยู่นะครับ ข้อมูลที่ดีมีอะไรบ้างก็คือ 1. มีความถูกต้องเชื่อถือได้ 2. มีความสมบูรณ์ครบถ้วน สามารถนำไปใช้งานได้ 3. ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ 4. มีความทันสมัยข้อมูลเป็นปัจจุบันนะครับ 5. มีความสอดคล้องกับข้อมูลที่เราต้องการ สมมุติเราต้องการข้อมูลเรื่องสัตว์ทะเลอย่างเงี้ยข้อมูลที่เราได้ก็ต้องเกี่ยวกับสัตว์ทะเล ไม่เกี่ยวกับหมีเกี่ยวกับหมู ไม่เกี่ยวกับไก่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนก็จะศึกษาหลังจากศึกษาแล้วนักเรียนก็นำความรู้ทั้ง 5 ข้อเนี่ยที่นักเรียนอ่านเนี่ยนะครับ ไปทำใบงานนะครับ ใบงานก็จะให้เลือกนักเรียนก็ลอกโจทย์ลอกโจทย์ลอกคำชี้แจงแล้วก็ลอกโจทย์ไปข้อนึงเขียนลงไปแล้วก็ทำเครื่องหมายถูกหรือผิดหน้าข้อนะครับ ถ้านักเรียนคิดว่าเป็นข้อมูลที่ดีให้เขียนถูก ถ้าเรียนคิดว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ดีให้กากบาทผิดนะครับ แล้วก็ทำให้ครบ 5 ข้อ แล้วก็ถ่ายรูปส่งได้นะครับ ขอบคุณครับ